สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ นักเรียนคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะนักเรียนครูก็จะสอนนักเรียนบทที่ 3 แล้วนะคะ บทที่ 3 ของเราจะเป็นบทสุดท้ายของเทอมที่ 1 ค่ะนักเรียนนั่นก็คือเรื่องการนำเสนอข้อมูลค่ะนักเรียน นักเรียนเคยจะได้ยินคำว่าการนำเสนอข้อมูลมาบ้างไหมคะ การนำเสนอข้อมูลนะคะนักเรียนก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจะต้องทราบความหมายก่อนนะคะว่าคืออะไร แล้วเมื่อนักเรียนทราบความหมายแล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะคิดหรือที่จะพิจารณาได้ว่าสิ่งนี้เรียกว่าการนำเสนอข้อมูลหรือเปล่านะคะ ถ้าหากนักเรียนอยากจะทราบความหมายกันแล้วงั้นเราไปเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนคะสำหรับการนำเสนอข้อมูลนะคะ นักเรียนพร้อมไหมคะ การนำเสนอข้อมูลนะคะ นักเรียนจะเป็นการนำเสนอข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาจากแหล่งต่างๆนะคะ นักเรียน แหล่งต่างๆณที่นี้อาจจะหมายถึงว่า สมมุติว่านักเรียนจะเก็บรวบรวมข้อมูลในเรื่องของ การออมเงิน นี่ก็คือแหล่งในการออมเงิน ซึ่งนักเรียนอาจจะเก็บเป็นสัปดาห์เป็นเดือนก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเก็บข้อมูลมาจาก การ กิน หรือสิ่งที่เราชอบกินว่ารสชาติอะไรสิ่งนี้ค่ะนักเรียนเรียกว่าข้อมูลที่นักเรียนเก็บรวบรวมมาจากแหล่งต่างๆนะคะ แล้วแต่ข้อมูลนั้นที่เราเก็บรวบรวมมานั้นนะคะ นักเรียนยังไม่เป็นระบบนะคะ แล้วเราจะต้องมาจัดให้เป็นหมวดหมู่ เพื่อที่จะให้มีความสัมพันธ์กันนะคะนักเรียน แล้วก็เพื่ออะไรอีกรู้ไหมคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้อ่านทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งนักเรียนคะการนำเสนอข้อมูลนะคะ ก็สามารถนำเสนอข้อมูลในรูปแบบ ต่างๆได้เยอะ แต่สำหรับป .5 เราที่เราจะเรียนนั่นก็คือเราจะนำเสนอข้อมูลในรูปของแผนภูมิแท่ง บางคนอาจจะเคยคุ้นชินมาแล้วนะคะ แผนภูมิแท่ง แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือในรูปของกราฟเส้นนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปเรียนในรูปของแผนภูมิแท่งกันก่อนค่ะ นักเรียนคะนักเรียนก็จะเห็นนะคะว่า รูปนี้นะคะนักเรียนจะเป็นรูปของแผนภูมิแท่งนะคะ นักเรียนทราบได้อย่างไรว่าเป็นรูปแผนภูมิแท่ง นักเรียนก็สามารถสังเกตได้จากแท่งสีฟ้านี้นะคะ แต่แท่งสีฟ้านี้จะมาในลักษณะแนวนอนใช่ไหมคะ เราจะวาดแผนภูมิแท่งในลักษณะเส้นตรงในแนวตั้งก็ได้นะคะนักเรียน แต่จากตัวอย่างของครูรูปนี้แผนภูมิแท่งจะมาในลักษณะแนวนอน แล้วนักเรียนสังเกตดูนะคะว่า จะมี ข้อมูลนะคะนักเรียนข้อมูลด้านบนตรงนี้นะคะที่ครูขีดเส้นสีแดงนี่ก็คือจำนวนหนังสือพิมพ์ที่ร้านทรัพย์สีดีขายได้นะคะนักเรียนในสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2561 ตรงข้อมูลตรงนี้เมื่อนักเรียนไปศึกษาหรือว่าไปทำโจทย์นักเรียนก็ต้องทราบนะคะว่าแผนภูมิแท่งที่นักเรียนอ่านเป็นข้อมูลของอะไร แล้วนักเรียนสังเกตดูนะคะความสัมพันธ์ จะมีความสัมพันธ์กันระหว่างวันใช่ไหมคะนักเรียนวันทั้ง 7 วันนะคะนักเรียนแล้วสัมพันธ์กับจำนวนฉบับจำนวนฉบับของอะไรคะนักเรียนถ้าหากนักเรียนยัง มองภาพไม่ออกนักเรียนก็ต้องมองไปที่ข้อมูลด้านบนนะคะว่าจำนวนฉบับของนี้ค่ะนักเรียน หนังสือพิมพ์นะคะความหมายของจำนวนวงเล็บเขานับเป็นฉบับณตอนนี้นักเรียนก็พอที่จะทราบแล้วก็พอที่จะดูออกแล้วนะคะว่าลักษณะของรูปแผนภูมิแท่งจะต้องมีในลักษณะไหนนะคะแล้วก็จะต้องมีข้อมูล ทั้งในด้านของ ตัวเลขแล้วก็ในด้านของ ที่เรียกว่าตัวอักษรนะคะก็คือวันกับจำนวนหรือบางข้อมูลก็อาจจะเป็น จำนวนเงินหรือไม่ ก็อาจจะเป็น จำนวน สิ่งของบางอย่างสัมพันธ์กับสิ่งของนั้นนะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันดูนะคะ ถ้าหากครูถามนักเรียนว่าแผนภูมินี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะคะนี่คือข้อที่1นักเรียนก็สามารถตอบได้จากบรรทัดแรกนะคะก็คือจำนวนหนังสือพิมพ์ที่ร้านซับซีดีขายได้นะคะในสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2561 สำหรับข้อแรกนักเรียนเข้าใจนะคะ แล้วก็ข้อที่2นะคะนักเรียนข้อที่2นั่นก็คือหนังสือพิมพ์ราคาฉบับละ10 บาท แล้วนะคะนักเรียนสัปดาห์นี้ร้านซับซีดีขายหนังสือพิมพ์ได้เงินเท่าใด นักเรียนคิดว่าจากแผนภูมิแท่งนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ในสัปดาห์นี้มีทั้งหมด 7 วันใช่ไหมคะ แล้วก็ แต่เขาถามว่าสัปดาห์นี้ขายได้ กี่บาท โดยที่ฉบับหนึ่งขายได้ 10 บาท ถูกไหมคะนักเรียน ดังนั้นนักเรียนก็ต้องคิดว่าแล้ววันจันทร์ขายได้กี่ฉบับ และกี่ฉบับนี้คือกี่บาท แล้ววันอังคารกี่ฉบับ แล้วทั้งหมดขายได้กี่บาท นักเรียนจะต้องคิดทั้งหมดกี่วันคะ 7 วันใช่ไหมคะ แต่บางคนอาจจะคิดว่าถ้าหากผมจะ นำจำนวน ฉบับทั้ง 7 วันมาบวกกันก่อน แล้วพอบวกกันเสร็จแล้วก็นำไปคูณกับอะไรคะนักเรียน คูณกับจำนวนราคา 10 บาท ต่อ 1 ฉบับใช่ไหมคะ ก็สามารถใช้วิธีคิดนี้ได้นะคะนักเรียน นักเรียนก็จะได้คำตอบออกมาเป็น เท่าไหร่คะ แต่อันดับแรกนักเรียนจะต้องทราบก่อนว่ามีทั้งหมด 490 ฉบับเลยนะคะ นักเรียนทั้ง 7 วันถ้านักเรียนนับรวมกันนะคะ แล้วเงิน จะกลายเป็น 4,900 บาทนะคะ สำหรับแผนภูมิแท่งนักเรียนพอที่จะ มองออกไหมคะว่าถ้าหากนักเรียนเห็นลักษณะการนำเสนอข้อมูลประเภทนี้ นักเรียนจะสามารถตอบได้ไหมว่า รูปร่างแบบนี้จะเป็นรูปหน้าตาของแผนภูมิแท่ง นักเรียนน่าจะตอบได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกลักษณะกันค่ะนักเรียน นักเรียนคะลักษณะอันที่สองนะคะ จะเรียกว่ากราฟเส้น นักเรียนสังเกตดูก่อนนะคะว่ากราฟเส้นกับแผนภูมิแท่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ นักเรียน ถ้าหากแผนภูมิแท่งก็คือจะมีลักษณะเป็นแท่งนะคะ นักเรียนจะแนวตรงหรือแนวนอนก็ได้ แต่ว่าในลักษณะรูปนี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า คือรูปไม่ได้ออกมาเป็นรูปเป็นแท่ง แต่ว่ารูปออกมาเป็นเหมือนเส้นที่ลากต่อกันจากจุดไปจุด อันนี้นะคะนักเรียนก็จะเรียกว่ากราฟเส้นนะคะนักเรียน โดยที่ ข้อมูลก็จะคล้ายกันนะคะ คล้ายกันตรงที่ก็จะมี ความสัมพันธ์ของข้อมูลหรือว่าชื่อข้อมูลที่อยู่ด้านบนนี้ค่ะนักเรียน สำหรับตัวอย่างนี้กราฟเส้นจะเป็นเรื่องของจำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกสะสมจำแนกรายเดือนพุทธศักราช 2560 นะคะ โดยที่จะมีความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนผู้ป่วย เราคิดเป็นรายนะคะ แล้วก็กับเดือนค่ะนักเรียน เดือนนักเรียนก็จะเห็นว่ามี 1 ปีเลยทีเดียวนะคะนักเรียน ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าอย่างเช่นนะคะนักเรียนเดือนมกราคม แต่ว่าในลักษณะกราฟเส้นบางครั้งเขาก็จะบอกตัวเลขกำกับไว้แล้ว นักเรียนคิดว่าการที่เขาบอกตัวเลขกำกับไว้เป็นผลดี หรือว่าผลเสียคะ สำหรับบางคนอาจจะคิดว่าเป็นผลดีใช่ไหมคะ เพราะว่าการที่โจทย์บอกตัวเลขกำกับเอาไว้ เราก็ไม่ต้องไปอ่านณจุดนั้น เพราะบางครั้งแล้วการคาดคะเนด้วยตาของเราค่ะนักเรียนจะทำให้คลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นการที่โจทย์บอกตัวเลขมาเจาะจงมาเลย ก็จะทำให้นักเรียน สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะ แล้วนะคะนักเรียนเห็น สัญลักษณ์ตรงนี้ไหมคะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะนักเรียน คือโดยปกติแล้วจากเลข0จนถึงเลข 1,500 ระยะห่างค่ะนักเรียนจะถือว่าห่างมาก และเขาก็จะใช้สัญลักษณ์อันนี้นะคะ การย่นระยะค่ะนักเรียน และการย่นระยะนี้นะคะ นักเรียนมีความสำคัญมากนะคะ ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะคะ นักเรียน สำคัญตรงที่ถ้าหากเราใช้ตัวเลขที่มาก ถ้าเรา ไม่ย่นระยะระหว่างตัวเลข จะทำให้เรานะคะนักเรียนไปวาดแผนภูมิหรือไปวาดกราฟเส้นทำให้เราจะเสียเวลา แล้วก็กระดาษอาจจะไม่พอก็ได้นะคะ แต่ว่าในเรื่องการย่นระยะนะคะ นักเรียนครูก็จะสอนเราในคาบวันพรุ่งนี้ ซึ่งในคาบวันนี้ครูจะสอนให้เราได้จำแนกรู้นะคะว่ารูปแผนภูมิแท่งหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็กราฟเส้นหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามา ลองดูนะคะคำถามของ กราฟเส้นข้อนี้ดูนะคะ เขาถามว่าจากข้อมูลจำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกสะสมจำแนกรายเดือนพุทธศักราช 2560 คาดว่านะคะนักเรียนในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2561 จะมีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2560 นักเรียนคิดว่าแนวโน้มจะมากขึ้น หรือลดลงคะ แต่ครูให้นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าถ้าเราดูกราฟเส้นเดือนมกราคม อันนี้จะเป็นเดือนจะเป็นพ.ศ.
2560 เดือนมกราก็จะสูงนิดนึง เดือนกุมภาก็จะเริ่มลงแล้วกราฟเส้นเริ่มลงนะคะ เดือนมีนาคมก็ลง เดือนเมษาพฤษภา จะเริ่มขึ้น กราฟเส้นจะเริ่มขึ้นนะคะ นักเรียนจนไปจุดสูงสุดอยู่ที่เดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วพอหลังจากเดือนกรกฎาคมมาเดือนสิงหา เดือนกันยา เดือนตุลา นักเรียนก็จะเห็นนะคะว่ากราฟเส้นมีลักษณะเป็นยังไงคะ ลดลงใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนคิดว่า แล้วปีพุทธศักราช 2561 นักเรียนคิดว่ากราฟจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ แนวโน้มจากที่นักเรียนได้ดูกราฟเส้น เดี๋ยวครูให้เวลา 5 วินาทีนะคะ นักเรียนลองตอบดูนะคะว่าจะมี ลักษณะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง มีคำตอบแล้วไหมคะ คำตอบก็คือ มีแนวโน้มที่จะ ลดลงนะคะนักเรียน ใครตอบถูกบ้างคะ โอเคนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ได้ทราบว่าการนำเสนอข้อมูล เป็นยังไง แล้วการนำเสนอข้อมูลที่เราเรียนวันนี้เราเรียนไป2รูปแบบนั่นก็คือ อะไรคะนักเรียน แผนภูมิแท่ง แล้วก็รูปแบบ ตอนนี้ที่เพิ่งจบไปก็คือกราฟเส้นนะคะ ถ้าหากนักเรียนพอที่จะเข้าใจแล้วครูมีการบ้านมาฝากนักเรียนนะคะ แต่การบ้านวันนี้ครูบอกได้เลยนะคะว่าเป็นการบ้านที่ นักเรียนสามารถศึกษาจากแหล่งค้นคว้าไหนได้หมดเลยนะคะถ้าหากนักเรียนพร้อมแล้วนักเรียนก็ ไปทำการบ้านค่ะ สำหรับการบ้านนะคะนักเรียน การบ้านวันนี้นักเรียนไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องเขียนลงในหนังสือหรือเขียนลงในสมุด คือไม่ต้องนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์ของครูในวันนี้ก็คือครูอยากที่จะทราบว่านักเรียนสามารถจำแนกออกไหมว่า รูปแบบไหนที่เรียกว่าแผนภูมิแท่ง แล้วรูปแบบไหนที่เรียกว่ากราฟเส้น นะคะ ซึ่งการบ้านในวันนี้นะคะนักเรียนครูก็จะให้นักเรียนไปค้นหานะคะ ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ ค้นหาในหนังสือเรียนหรือหนังสืออื่นๆได้หมดเลยนะคะ โดยที่การค้นหาของนักเรียน นักเรียนจะต้องค้นหาแผนภูมิแท่งมา1รูป แล้วก็กราฟเส้นมา1รูป แล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปนั้นลงมาในกลุ่มไลน์ซึ่งนักเรียนอาจจะกำกับบอกนิดนึงนะคะว่ารูปนี้เป็นรูปของแผนภูมิแท่ง แล้วก็รูปนี้เป็นรูปของกราฟเส้น การบ้านมีเพียงแค่นี้นะคะนักเรียน นักเรียนน่าจะทำได้นะคะ ถ้าหากนักเรียนทำได้ เดี๋ยวเราไปฟังคำคมกันต่อค่ะ คำคมวันนี้ค่ะนักเรียนนั่นก็คือ มันก็แค่วันหนึ่งที่แย่ ไม่ได้หมายความว่าจะแย่ทั้งชีวิตนะคะนักเรียน นักเรียนคิดว่านักเรียนพอที่จะเข้าใจไหมคะ ความหมายของคำคมนี้นะคะนักเรียนคือถ้าทุกคนนะคะนักเรียนทุกคนบนโลกใบนี้ที่เกิดมานะคะ ไม่มีใครที่ไม่เคยผ่านเรื่องที่แย่นะคะ ทุกคนค่ะนักเรียนแม้กระทั่งครูเองนะคะ ก็เคยผ่านเรื่องที่แย่มาในชีวิต แต่ว่าขอให้นักเรียนลองมีสตินะคะ แล้วก็นักเรียนผ่านสิ่งแย่ๆมาให้ได้ แล้วสิ่งแย่นั้นก็จะกลายเป็นอดีตที่เราเคยก้าวผ่านมานะคะนักเรียน แล้วนักเรียนก็จะทราบว่าสิ่งที่เราก้าวผ่านมาได้ มันจะทำให้นักเรียนมีความอดทนเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็นักเรียนก็จะเจอความสุขที่เกิดขึ้นในวันต่อๆมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีความรู้ที่จะมาสอนนักเรียนเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนนะคะระมัดระวังจากโควิดด้วยนะคะนักเรียน เพราะว่าในจังหวัดสงขลาเรานะคะ ก็ถือว่าเสี่ยงอยู่พอสมควรนะคะ นักเรียนติดอันดับ1 ถึง 10 เกือบทุกวันเลยนะคะ ก็ขอให้นักเรียนแล้วก็ครอบครัวระมัดระวังให้ดี นักเรียนต้องใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็หรือนักเรียนเข้ามาในบ้านก็คือล้างด้วยสบู่นะคะ แมสคือสำคัญมาก บางครั้งแล้วแมสแค่ 1 อันอาจจะไม่พอนะคะนักเรียน นักเรียนจะต้องใช้ 2 อันด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็เรื่องการกินการอะไรนะคะ นักเรียนก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย